สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิวการ์ดในกล่องครับ กี่ตัว นี่ นี่ครับคือข้างใน
เออเออ
มาดูกันว่ามีกี่ใบ
น้องชวนอ่ะลูก น้องชวนว่ากินกันไหม
อีวุยนะครับ เถ้าแก่น้อย
แม่ไม่อยากให้กินหมดเลยอ่ะ
ก็มันมีเยอะมากทุกคน
กินครึ่งครึ่งได้ไหมน้องเกดแม่กลัว
นี่ โคตรเยอะเลย โอเค ผมดูดิ เป็นตัวอีหยัง นี่
อ่ะสุขสันต์วันเกิด แดะ
โหมันเยอะมากคนไม่ไหวเลย
อันนักเกณฑ์อ่ะสุขสันต์วันเกิ
นี่คือตัวกล่องครับ
ดขอให้เจริญ
ใส่ยากมากนะทุกคน ผมมีการ์ดแท้สองใบนะครับ
ร่ำรวยเงินทองมากม
ตัวแรกคือ
ี
อีวุยมีสัญลักษณ์เถ้าแก่น้อย
ให้สุขขีและมีสุขใจ
อ๋อ มันมีเต้นแบบนี้ในนั้นอ่ะ
ห้ามซื้อสาหร่ายตามผม เพราะผมไม่อยากให้ใครอยากใครได้มา นี่ ลักกี้ สองใบนี้นะครับ แล้วมีตัวใส่ชุดไอรอนแมนด้วย ครับ
หมดแล้วเหรอ เศษเศษเศษเท่านี้เอง
โอ้ โอ้โอ้ เสียวฟัน
ข่าวอะไรไม่รู้ ไม่ต้องไปสนใจหรอกทุกคน นี่ ตัวนี้เลือดเก้าเก้าเก้า เกือบพันละคน
อะไรหนึ่งขวบวิ่งตามได้แล้วเงินทำไมเดินเร็วจังอะเนาะ
มันมีเลือดสองร้อยสามสิบเจ็ดครับ
เดินเร็วอ่ะ
พี่โปแสมถามบ้าอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ฮะร้อยเจ็ดสิบแปดทำไมแก่จริงอะ เออ คน ผมงงว่าทำไมมันมีตัวนี้ ครับ ก็
แพ้แล้ว
ใครอยากได้ปึก ถ้าใครอยากได้ปึกแบบเป็นปึกแบบเนี้ย สะสมเอง ครับ สะสมเองครับ
อ่าวแล้วก๋วยเตี๋ยวกับ
เออ
ไอ้เนี่ยทำไมไม่ยกไปเก็บแล้ว
ยกยกกับบัง
จะซื้อหาซื้อเอาเองเลยทุกคน
ยกขยำขยำ
โอเคนะครับ ไปแล้ว รีวิวแล้วไม่รู้